ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ NakRoB Freedom นะครับ สาระดีๆวันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของย้าย Line นะครับ ก็คือการลบแอปนะครับ การลบแอปของ Line ออกนะครับ แล้วโหลดใหม่นะครับ แล้วมีคำถามถามว่าทำยังไงไม่ให้ข้อมูลหายนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมานะครับ แนะนำวิธีการนะครับทำยังไงนะครับ เพื่อให้ข้อมูลของเรานะครับ ไลน์กลุ่มต่างๆเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ให้มันหายไปเนาะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยว่าเราต้องทำแบบไหนบ้างขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ เพื่อระมัดระวังนะครับ ข้อมูลไลน์เราหายนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ประมาณแบบนี้นะครับส่วนจะมีกลุ่มอยู่ทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีกลุ่มนี้นะครับก็มีข้อมูลนะครับ ในการคุยนะครับนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูว่านะครับ ข้อมูลเนี่ยจะคงยังอยู่ไหมนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ายังอยู่ไหมอันดับแรกเลยนะครับ ให้มาตรงหน้าหลักเนาะแล้วก็มาที่ตรงฟันเฟืองนะครับ และมาที่บัญชีก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการลบนะครับ ก่อนที่เราทำการลบไลน์บัญชีเราเนี่ยนะครับไลน์บัญชีเรานะครับ จะต้องลงทะเบียนอีเมลนะครับ ลงทะเบียนอีเมล address ก่อนนะครับนะครับ เพื่อเราจะ backup นะครับ เราก็ลงทะเบียนก่อนนะครับใส่อีเมลลงไปนะครับอ่านะครับ กดต่อไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ไปเอารหัสยืนยันนะครับ ที่อีเมลนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรหัสส่งมาให้นะครับ ก็คือหน้านี้เลยนะ verification code นะครับ เก้าห้าเก้าหนึ่ง นะครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับอ่านะครับ ก็จะเป็นขึ้นว่าลงทะเบียนแล้วนะครับนี่ทีนี้มาดูรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านนะครับยืนยันว่าเป็นคุณหรือเปล่าสแกนนิ้วเข้ามานะครับ ทีนี้ใส่รหัสผ่านนะครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ เวลาที่เราลบทิ้งไอไลน์ไปแล้วนะครับ แล้วโหลดมาใหม่เนี่ย เราจะล็อกอินผ่านเมลนะครับ นี่ก็ใส่รหัสลงไปนะครับ เมื่อเปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเด้งกลับมาหน้านี้นะครับ แบ็กกลับมานะครับ แล้วไปที่ตรงแชทนะครับ ช่องแชทนะครับ แล้วก็สำรองข้อมูลนะครับ ตัวนี้อันแรกเลยนะครับ ให้แล้วนะครับ สำรองนะครับ ก็กดปุ่มสำรอง ก็เป็นอันนี้ที่มันโชว์เพราะว่าผมมีล็อกอินหลายอีเมลเนาะ อันนี้ก็คือให้เราไปที่อีเมลตัวที่เราต้องการล็อกอินนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้เนาะนะครับ อันนี้ผมเป็นNakRoB Freedom นะอนุญาตนะครับ แล้วก็รอนะครับ รอสำรองข้อมูลก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งอ่าสำรองแล้ว พอสำรองแล้วเนี่ยก็จะมีขึ้นมาด้านบนเนี่ยครับที่เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับอ่านี้มีแล้วนะครับ มีข้อมูลแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค อันนี้ผมจะลบทิ้งแล้วนะครับ ลบเลยนะ ถอนการติดตั้งนะครับ อืม นะครับ พอถอนเสร็จนะครับ โหลดใหม่นะครับ โหลดใหม่ แล้วก็ติดตั้งนะครับ นี่ลองเปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ก็เข้าสู่ระบบเนาะ นี่จะขึ้นมาสำหรับ Facebook นะครับ แล้วก็ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ แต่เมื่อกี้ผมสอนอวิธีการเข้าด้วยอีเมลเนาะนะครับ แล้วก็เราก็ทำต่อนะครับ อันนี้ก็คือโปรดอนุญาตให้ Line เข้าถึงโทรศัพท์เพื่อให้ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ได้ง่ายขึ้น เมื่ออนุญาตให้เข้าถึงแล้วนะครับ Line ก็จะใส่รหัสให้อัตโนมัตินะครับ ก็ทำต่อนะครับ แล้วเราก็กดอนุญาตนะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรไม่ใช่เบอร์นี้นะครับอ่ามาแล้วครับ โอนย้ายบัญชีที่มีอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ ใส่อีเมล address นะครับ อีเมล address นี่อันนี้แล้วก็กดต่อไปนะครับ รหัสผ่านที่เราได้ใส่ไว้นะครับจำได้ไหมเอ่ยอ่าขึ้นมาแล้วครับ หน้าเดิมเลยนะครับ ขึ้นมาแล้ว เข้าสู่ระบบนะครับ โปรดสำรองข้อมูลแชทนะครับนี่นะครับ ก็คือถ้าเราเรียกคืนข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ เรียกคืนข้อมูล อ่านะครับถ้าคุณไม่สามารถใช้ Line บัญชีนี้อุปกรณ์เดิมได้อีกต่อไปนะครับคุณจะไม่สามารถใช้ Line บัญชีนี้บนอุปกรณ์เครื่องเดิมอีกต่อไปและข้อมูลแชทที่ไม่ได้สำรองข้อมูลไว้จะถูกลบนะครับ ต้องดำเนินการต่อหรือไม่นะครับต้องการไหมต้องการดำเนินการต่อหรือไม่ต้องการนะครับเพราะว่าเราสำรองไว้แล้วนะครับ ก็มาดูว่า ประวัติยังอยู่ไหมอนุญาตนะครับอนุญาตนี่เข้ามาเลยนะครับคลิกที่ตรงนี้นะนะครับเราเข้ามาที่อีเมล address เรานี่แหละ นะครับของผมคือ NakRoB Freedom นะ ที่ backup ไว้นะครับเรากดตกลง อ่านะครับ จะโชว์มาว่าประวัติเนี่ยนะครับที่เราสำรองไปล่าสุดนะครับ วันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ ยี่สิบแปดนาทีขนาดไฟล์ ห้าสิบ กิโลไบต์นะครับนี่เลย ก็เรียกคืน เรียกคืนประวัติแล้วนะครับนี่เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไหมครับนี่อนุญาตไหมอนุญาตไปก็ตามปกติที่เราทำนั่นแหละนะครับนี่ก็กดต่อไป นะครับตั้งค่า อันนี้ช้าเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับข้อมูลของแต่ละคนเนาะ โอเคกลับมาแล้วนะครับนี่เป็นหน้าเดิมรูปเดิมนะครับมีกลุ่ม เหมือนเดิมนะครับ มีกลุ่มเหมือนเดิมนะครับเห็นไหม มีเหมือนเดิมไหมมีนะครับเห็นไหมครับมีนะครับ มีเหมือนเดิมนะครับมีเหมือนเดิมนะครับ อ่ากลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับเห็นไหมนี่ นะครับนี่มีข้อมูลเหมือนเดิมเลย นะครับโอเคนะครับก็ไปลองทำกันดูนะครับ ก็คือการล็อกอินนะครับกลับมาด้วยอีเมล address นะครับนะครับสำหรับ Line นะครับ backup ด้วยอีเมล address นะครับคือขั้นตอนเนี่ยก็คือ Line เนี่ยก่อนที่เราจะทำการลบเนี่ยเราจะต้อง backup ก่อนนะครับย้ำนะครับ backup ก่อนเท่านั้นนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ บัญชีนะครับอีเมลเนี่ยจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับอันนี้สำคัญนะครับไม่ใช่ลงอีเมล address แล้วเนี่ยรหัสผ่านไม่รู้นี่ไม่ได้นะก็คือต้องรหัสผ่านเนี่ยก็ต้อง รู้เหมือนกันนะครับต้องทราบเหมือนกันว่ารหัสผ่านเนี่ยคือรหัสอะไรนะครับรหัสผ่านอะไรนะครับจากนั้นนะครับ จากนั้นนะ ไปที่ช่องแชท ไปที่เมนูแชทนะครับ ขึ้นแชทนะครับ หลักการเดียวกันนะครับสำหรับ iPhone ก็เหมือนกันเนาะ iPhone เนี่ยผมทำ iPhone ให้ให้ดูอีกทีนึงว่า iPhone ทำยังไงนะเดี๋ยวดูคลิปหน้านะครับแต่หลักการจริงหลักการเดียวกันสำหรับ iPhone นะครับก็คือ สำรองข้อมูลแล้วก็มา ที่ช่องช่องแชทมาสำรองข้อมูลนะครับเหมือนกันหลักการเดียวกัน ก็มาสำรองนะครับนี่อันนี้เสร็จปุ๊บสำรองเสร็จนะครับก็จบนะครับแล้วก็ลบทิ้งได้เลยนะครับโอเคอันนี้ นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านครับสำหรับวันนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีแบบนี้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงนี้ครับสวัสดีครับ